ข้าวต้มเวียดนาม ใส่หมูสามชั้น เก็บมุมสี่ด้าน ถ้ามีคนสั่งจัก100ห่อรับออเดอร์อยู่วะ
บ่
บ่ได้ยากว่าเฮ็ดใส่เด้ ยากห่อ
แล้วมีใบตัวนะกูสิสู้อยู่
แม่นอยู่แล้วใบตองไง
เสร็จแล้วตก
ตัวก็อยู่นั่นล่ะ
มันอยู่ขาแม่นี่บ่แม่นแม่แม่แม่
ทำข้าวต้มเวียดนามค่ะวันนี้จะมาทำข้าวต้มเวียดนามไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะเขามีเชื้อสายเวียดนามเขาก็ จะมา เฮ็ดข้าวต้มเนาะเฮ็ดข้าวต้มเป็นข้าวต้มแบบเวียดนามนะคะวันนี้จะพาทุกคนมาดูเนาะมี คุณยายคุณยาย
จ้า
คุณยาย สวัสดีทำไมจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้มากับน้องสาวนะคะน้องสาวจะเป็นคนทำนะคะพี่สาวทำได้แต่ห่อไม่เป็นค่ะเดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเครื่องปรุงที่ไส้หมูของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็จะทำข้าวต้มเวียดนามนะคะไหว้บรรพบุรุษ ถ้าตัวไหนสวยๆก็จะเอาไว้ไหว้บรรพบุรุษเนาะตัวไหนบ่งามก็จะไว้กินเองโอเคเนาะคะไปดูกันตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของไส้ข้าวต้มไส้ข้าวต้มนะคะตัวนี้ก็จะใช้เป็นหมูสามชั้น
ผัด ไส้
หมูสามชั้นนะตัวนี้จะหมักพริกไทยหมักเครื่องปรุงทุกอย่างแล้วรสดีน้ำตาลนะคะเราปรุงรสเลยว่า เราทำกินเองเราก็จะใส่ไส้เยอะหน่อยนะคะตัวนี้หอมนี่เขาได้เจียวบ่ไม่ได้เจียวเนาะ
เจียวเจียว
เจียวบ่
เจียว
หอมนี่ก็จะผัด
เจียวให้มันขึ้นหอมนี่แม่
อ๋อเจียวให้มันแตกกลิ่นเนาะเขาก็จังจะเอามาหมักใส่ มีหมูสามชั้นนะคะหมัก
พริกไทย
พริกไทย
รสดี
ค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ตัวนี้จะเป็น ไส้ ข้าวต้มสำหรับใส่ข้าวต้มแล้วก็จะมีอย่างผมเอาถั่วมาไหมอันนี้ก็จะเป็น
ถั่วเขียว
ถั่วเหลืองถั่วเหลืองไหมนี่
นึ่ง เขาเอิ้นถั่วเขียวคือปอกเปลือกเอาละ
ถั่วเหลืองนึ่ง อันนี้นึ่งเรียบร้อยนึ่
นึ่งแล้วใส่เกลือใส่
ง พริกไทย
พริกไทย
ใส่เกลือพริกไทย
ผงนัวจักหน่อย
ให้แบบมีกลิ่นหอมนะคะเดี๋ยวจะ ไปห่อข้าวต้มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ข้าวต้มเยอะหน่อย เพราะว่าจะแจกด้วยนะคะทำแจกด้วยแล้วก็เอาไว้ไหว้บรรพบุรุษนะคะเพราะว่ามันตามประเพณีต้องทำทุกปีนะคะ ห่ออาจจะไม่สวย <laughs> ห่ออาจจะไม่สวยนะปกติจะซื้อแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะทำเองนะคะพอมาทำช่อง YouTube แล้ว นะคะจะมาทำเองยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ใส่ถั่วน่ะตัวนี้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาเป็นบ่นี่
อืม
อันนี้จะเป็น ในช่วงเทศกาลตรุษจีนตรุษเวียดเขาเป็นคนเวียดเขาก็เลยจะเฮ็ด ทำกินเองอันนี้เป็นข้าวต้มเวียดนาม ใส่หมูสามชั้น
จุกๆเลย
เอาอันหมูสามชั้นนี่เขาใส่อหย่างแหน่ มักใส่อหย่างแหน่
รสดีรสดีน้ำตาล ผงชูรสผงนัว
พริกไทย
พริกไทย
อันนี้จะ
หอมแดง
หอมแดงใส่เยอะๆ
ใส่เยอะๆใส่ทะลักจุกๆ
เก็บมุมสี่ด้าน แล้วเอาไปต้มบ่
เอาไปต้ม แล้วก็เอาไปต้ม
ไก่ทางกับเสียงดังแน่เด้อ
ไม่เอา
ใบตองไม่สั่นเลยเนาะ
ไม่ท้อง
ช่วงนี้ใบตองนี่อึด มีแต่ผู้สิห่อ ช่วงตรุษจีน
ใบตองเงามีแต่บานเจียละ
โอ้
บานเจียแหละละ
นี่จะเคาะให้มันเนียนๆปกติจะมีบล็อกเนาะเขาจะมีบล็อกใส่ดิแต่ว่าเขาบ่ห่อบล็อกละห่อเอารด
โอ้ ใบตองแตกยาย
เปลี่ยนตองใหม่ละ ตองเขามันตองสั่น เปลี่ยนตองใหม่กันเนาะ
บ่เปลี่ยนก็ได้
บ่เปลี่ยนเขาใส่ซ้อนแบบนี้บ่
ใส่ซ้อนไปเลย ใส่ซ้อนไปเลย ขออนุญาตถอดถุงมือยางไปได้บ่จ้า
เอาถอด เขาเฮ็ดกินเขาดอกเขาสิ
เกียกาเว้ย เกียกาเว้ย
เอาถอดออก
เกียกา
มันจับบ่ดีมันจับบ่ดีมันจับบ่ได้
ห่อยาก จับบ่แม่นบ่มือบ่แม่น
เฮ็ดกินเจ้าของน่ะเอา
ยายลัง เออ คล้ายเนี่ยเว้ยเมื่อกี้ ตองมันสั่นมันก็เลยนั่นไง
อันนี้จะห่อไอ้ข้าวต้มเวียเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเอาตัวนี้จะห่อเป็นสี่เหลี่ยมไผจะห่อเปลี่ยนแบบกลมๆคือข้าวต้มมัดก็ได้นี่ใบตองมันสิน้อยโพด
ห่อนอก คันใส่อันใบตองที่ไปอันตัวน้อยๆแล้ว
เออดีได้แล้วค่ะ
เป็นใบเลยเนาะ
นี่ดิกำลังจะมัดห่อละอ่ะ
เนาะแม่เนาะ
เขาต้มดุนมั้ง
ห่วย10เกือบ
มันเข้าไม่
3-4 ชั่วโมงพุ่นแหละ
แต่เขาเลยสิเหนียวก่อนละเนาะเขาไหม้ดินี่
บ่ละ
เขาไม่ล่ะมันบ่ได้ต้มโดนปานนั้นดอก
มันบ่เหนียวดอกตัวนั้นมันอยู่ข้างในมันบ่นั่นดอกกะว่าเขาเละอะน่ะ
บ่ให้ เขาต้องมัดให้มันแน่นๆบ่ให้น้ำเข้าไปแม่นบ่
แม่น
เพราะฉะนั้นเครื่องปรุงที่เฮามักมันก็สิออกมา
มันก็จืดทะเลแล้ว
จืดแล้ว โอ้นี่ดิงามแล้ว
อ่ะส่งไม้ต่อให้มาเฟียกูก็ได้ตัว
โอ้นี่ มัดเลยเขาต่อตอกเอาก็ได้นะ นี่ เดี๋ยวมัดตอกเอา
ตอกเดียวก็ได้นะแม่
บ่สองตอกอะไรดีแล้ว
บ่แม่น
มัดเกี่ยวสอง
มัดเกี่ยวก่อนเนี่ยนะแม่นความแม่ว่าหั่นล่ะ เม็ดห่อละ ได้ไปอันนึงเลยดิ
อันใดงาม
เออ
ยายอันแดงงามห่อไปไหวมันไม่รู้
อันนี้งามไว้ให้บายบรรพบุรุษ
แม่มัด สองข้างซะแม่บ่แม่น มัดสองเส้นแหม
เออสิมัดอีกอยู่
ตัวนี้ก็
อันนี้ละ
จะห่อไปแล้วหนึ่ง
สวยสุดละ
สวยสุดสวยสุด ไอ้ที่ตอกอย่างนี้คือมัน ตอกมันบ่งามเนาะ <laughs> ตอกมันสั้นตอกมันสั้น ปกติต้องใส่ตอกยาวๆเด้
สองคอ
ใครจะห่อแบบไหนก็ได้นะคะห่อแบบไหนก็ได้จะห่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือจะห่อเป็นเหมือนข้าวต้มมัดก็ได้นะคะเอาที่ทุกคนห่อได้แต่ว่าอยู่นี่ก็จะให้กำลังใจข้างๆเนาะ
มันได้คอเดียว
ปรุงได้แต่ว่าห่อไม่เป็น อันนี้ก็จะใส่น้องสาวห่อให้อ่ะสวัสดีจ้านี่แม่น่ะ
สวัสดีค่ะ
มา <laughs> เอาให้น้องสาวห่อมื้อนี้ให้น้องสาวห่อ ให้น้องสาวห่อข้าวต้มให้ ไอ้นี่ใบตองก็ไปตัดอยู่หลังบ้านนั่นแหละ ปกติ
ของเราเอง
เขาเจ้าสิ
ห มูกับหมูที่
อันปกติเขาจะเขากับเขาหน้าเขาเนาะเขากับเขาหน้าเขา ข้าวใหม่บ่ต้องต้มนานด้วย บ่ต้องนึ่งดนเนาะข้าวใหม่
บ่ ต้อง
ต้มต้ม
ต้ม
บ่ต้องต้มเนาะ
ต้ม
ต้มประมาณจักชั่วโมงนี่แม่
ต้ม 2 ชั่วโมงก็สุกแล้วกะว่าหมูสามชั้นสุกเนี่ยพอกับข้าวมันสุกแล้วล่ะ
เอามาไว้ทางข้าง
ก็ต้องต้มมันเข้าเครื่อง
ก็3 ชั่วโมงประมาณนี้ล่ะ
3 ชั่วโมงอ่ะล่ะ
แล้วก็หา
3 ชั่วโมง หาครกทับปิดไว้
เขียงพู้นแหล้ว
เคียงบ่
รุ่น รุ่นเขียงบ่ให้น้ำมันเข้า
ใส่เอาห่อดูล่ะห่อเลยเอาลองห่อดู
เดี๋ยวหาอันงา
เออห่องามๆดูเสิร์ฟ
มๆกัน ไหวจักสองห่อก็พอแล้วล่ะ
เออ ห่อไหนสวยห่อไหนสวยก็จะไว้ไหว้บรรพบุรุษเนาะห่อบ่งามกะ
นอกนั้น เอาไปกิน
ไปกิน ห่อบ่งามก็จะไว้กิน ปกติเขาจะมีบล็อกปกติจะมีบล็อกเนาะ
มี
มีบล็อกแต่บ่ถนัด
มื้อนี้บ่ใส่
เอออันนี้
มันใบตองมันน้อย
ที่ใบตองมันไม่ใหญ่ปกติต้องใช้ใบตองใบใหญ่ๆเนาะ บ้านเฮามันบ่มีนะมีแต่ใบตองน้อยๆ พรุ่งนี้จะไหว้แล้วมื้อนี้ก็เลยต้องห่อค่ะห่อ ข้าวต้มก่อน ใส่ข้าวอันดับแรกก็คือใส่ข้าวแล้วก็ใส่ถั่ว มาลอง
บีเครื่องบีเครื่อง
บ่มีเครื่องบ่
บีเครื่องก่อนลูกหนึ่งใส่สองเทื่อ
ใส่สองเทื่อ
ใส่หมู
ใส่หมู ชอบ
กินหมูจุกๆ
เออ มักใส่หลายๆก็ใส่เยอะๆใส่หลายๆเฮ็ดกินเนาะ <coughs> เฮ็ดกิน บางคนก็จะใส่ข้าวน้อยๆใส่บางๆ แต่ถ้าเขาทำขายส่วนมากก็จะใส่ข้าวเยอะๆ
ใส่หน่อยๆ
เอออันนี้แบบว่าเขาใส่หลายๆปลูกข้าว
ข้าวปลูกอีกรอบ
หอมๆดู ขออนุญาต ใส่มือเด้อโอ้ยสุน่ะสี่มือใส่หุ่มใส่กันรวดแล้วมื้อนี้ เอาหุ่มสี่มือใส่กันรวด เพราะว่าใบตองมันเล็กเนาะใบตองมันน้อยมันก็เลยต้อง หุ่มสี่มือพุ่นแล้วใส่กัน ถ้าอยู่เวียดนามเขาเอาใบตองอันอีกแบบนึงน่ะตัวนั้นมันจะ
ใบตองเป็นก้านเลย
ตัวนั้นจะอยู่หลวงพระบางมีอยู่ลาวก็มีอยู่แต่บ้านเขาบ่ค่อยเห็น
มึงแม่ มันต้องไปซื้อ
สั่งเอา
บ่ล่ะเวลานั้นเขาซื้อเบี้ยมันมาก็ได้
อยู่เตืองกะ พี่น้องอยู่เวียดนามกะกำลังเตรียมแล้วเขาทำความสะอาดบ้านเฮือนเลย
อืม
กำลังย่างกันอยู่หอนี่คือสิคาดว่าคือสิงามแฮง โอ้ยร่วมมือร่วมใจ แม่ลูกจุ่มกัน
มึงแม่จะเฝ้าแม่เอามือออกแม่เอามือออก
เจ้าสำนักได้หั่น
สำนักอยู่แหละบ่หอยจังซี่
เราว่ากูค้านเราว่าเรามีหน้าที่กิน เราเฒ่าแล้วเราว่าเราบ่เฮ็ด หาห่อ
เออเอาลงมาสิ
โอ นั่นละเอางามเลยใบตองมันใหญ่อยู่เนี่ย
นี่โตเอา
เราก็ จะเคาะให้แน่นๆบ่เฮาต้องกดให้มันแน่นๆจังหน่อยแล้วก็ มัดอย่างดีไปว่าบ่ให้น้ำเข้าเวลาเฮาต้มบ่ให้น้ำมันเข้า เวลาเฮาเอาไปต้มน้ำมันจะบ่ได้เข้า วันนี้แม่เฒ่าแม่ตอกละตอกสันแม่นบ่แม่
หน้าตาอาจจะไม่สวยแต่รสชาติโอเค
ว่าแต่มันแซ่บ
สีขาดก็แม่
เอาพับทับทบไป
เอาตัวนี้เข้าก่อน
เอา ได้แล้วค่ะนะ โอ้รุ่นกันขนาดเลย ดิ งามเลยนี่นะ
ไอ้ดินมันยัง
ฮะ
แอร์หลังใดอ้ายลองไปซ่อมแอร์
โอ้ลินเหรอ
แม่ไอ้ตองมันว่าจะมาเช่าบ้านให้พ่อมันอยู่
เอาเฮ็ดมาตะก่อนหั่นนะ เอาวางมึงดู เริ่มงามเริ่มงามเริ่มงามแล้ว โอ้อากาศก็ร้อน
อ่อนว่ะ
เอาเด้
แต่ว่าหมูหนาว เอาออกมานอกคั่นโอ้แขนดีขนาด
บ่หมูหนาวบ่ พอสิเฮ็ดอยู่มีเวลาเลย
แล้วละดิ
บ่เฮ็ดแล้วแล้วบ่
เฮ็ดหยังอีก
บ่ต้องเฮ็ดลักษณะ
นี่จะบักหลากูตัวเฮ็ดแหนมเฮ็ดบาร์บีคิวให้เพิ่นน่ะ เฮ็ดอันซี่โครงบาร์บีคิวให้เพิ่น
ในห่อตอกเฮาก็สิห่อให้มัน แน่นๆ
มันอย่างงาม แม่เอาไว้ เอา
ดิ เฮ็ดจนหมดใส่พุ่นละนี่เข้าจักโล
บ่รู้ คือมาเท่าใดมาโลดแล้ว บ่ได้ฟิกนี่ ดูหมาเพิ่น มันเป็นบูลด็อกเหรอวะ คล้ายๆรอตไวเลอร์นะแต่เป็นบูลด็อกแล้วบ่โหดดอกแต่ว่ามันเห็นเห่าใช่
ดิเอาไม่เป็นเบิ่งดู
เอา
นี่งามแล้วนี่
โอ้ยยุงกัด
นี่ เอาเฮ็ดตัวเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆค่ะทำจนหมดนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะตอนนึ่งโอ้ยใบนี้คือสีงามแท้ ใบตองอัน
ในช่วงกลางเนาะ
บ่
ไม่รู้แกนกลางมันน่ะ เอานี่ก็หลุดออก
ตอนนี้เรากำลังต้ม ที่ห่อเรียบร้อยต้มกำลังจะต้มนะคะประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงประมาณนี้ จะมีหลายทรงหลายแบบเด้อจะมีแบบสี่เหลี่ยมกับแบบขนมต้ม เพราะว่าใบตองเราบ่พออาจต้มประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนาะผม 4-5 ชั่วโมง เดี๋ยวบางที่ก็ต้มแบบว่าไปเรื่อยๆแล้วพรุ่งนี้ถึงจะมาดูต้มไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะหมดฟืนนี่นะ
ถ่านกับฟืน
ทั้งถ่านทั้งฟืน
ถ่านถ่าน
เพราะไอหาแบบว่าของหนักๆพวกครกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มากดทับ
โอ้ย
ได้
เหนียวหมดเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเบิ่งกันจ้า เราเอาขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะไอ้ที่ต้มเมื่อคืนเนี่ยเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเอา มาทับให้น้ำมันออกน้ำที่อยู่น้ำต้มนะให้มันออก มาทับเป็นสี ทับของหนักๆเคียงสิก็ได้ เอามาทับแล้วจังสิ ไปแกะให้เบิ่งค่ะให้มันแห้งให้น้ำมันออกก่อนน้ำที่มันต้มเมื่อคืนนี่ค่ะให้น้ำออกก่อน เราจะมาแกะเบิ่งเนาะ
อาธรรมและบันเทิงมีอีเวนต์อะไรที่ ใครยังไม่รู้จะฉลองตรุษจีนที่ไหนไป
เออถ้าดึงฝั่งเดียวมันจะขาดเอ้าโอเค
อนุญาตลูกเต้า
เปิดมาเป็นไฟ